ใกล้ถึงแล้ว
เมืองเจียงเจีย คนเหล่านี้กำลังทำอะไรอยู่
พวกเขาล้วนแต่มาเพื่อแสวงหายา นี่คือกฎของตระกูลเจียง ต้องคุกเข่าที่นี่ทั้งวันจึงจะมีสิทธิ์เข้าสู่เมืองตระกูลเจียง
เพื่อรักษาโรค เราแค่จำเป็นต้องรักษาโรค วิธีการดูถูกเหล่านี้มันคืออะไร
อนิจจา นี่เป็นวิธีเดียวที่ช่วยให้ผมได้รับยา แต่เมื่อคนมีฐานะต้องการยา พวกเขาอาจขอจ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาลที่สูงเกินไป หรือขอสมุนไพรหายาก
แล้วคนยากจนล่ะ
คนยากจนต้องนำคนมาขอยาที่นี่ให้เพียงพอเพื่อแลกกับสิทธิ์ในการรักษาโรค ขอโทษพี่ชูยี่ จริงๆแล้วผมพาพี่มาที่นี่เพียงเพื่อเพิ่มจำนวนคน
ไม่ต้องขอโทษฉัน ฉันมาที่นี่ด้วยจุดประสงค์อื่น นี่คือพ่อของนายเหรอ เนื้องอกในสมองเขาอยู่ในระยะสุดท้ายแล้ว และฉันไม่สามารถทำอะไรกับมันได้จริงๆ
พี่ชาย เราอยากคุกเข่าที่นี่ด้วยเหรอ
ไม่ต้องห่วง พี่พร้อมแล้ว และพวกเขาจะให้เราเข้าไป
มาแล้ว มาแล้ว ผู้เป็นอมตะออกมาแล้ว ผู้เป็นอมตะโปรดให้ยาแก่เราด้วย คนไข้ของผมรอไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ได้โปรด ผู้เป็นอมตะ
นายยังใหม่ที่นี่ ทำไมนายถึงไม่ปฏิบัติตามกฎ ปรมาจารย์หลี่หลัว นี่คือแขกที่ผมพามา
ท่านผู้เป็นอมตะ ผมมียาสมุนไพร คุณช่วยใช้เป็นค่ารักษาพยาบาลได้ไหม
หญ้าสามสีเหรอ นี่เป็นของดี นายไม่ต้องคุกเข่า มากับฉัน อาการป่วยของพ่อผม โอ้ ใช่ ฉันเห็นว่านายอยู่ที่นี่มาระยะหนึ่งแล้ว และนายก็จริงใจพอ วันนี้ไปตรวจสุขภาพพ่อนายกันเถอะ
ขอบคุณท่านผู้เป็นอมตะ
ขอบคุณปรมาจารย์หลี่หลัว
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ